สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปที่จะมาสรุปปิดท้ายเลขเด่นบนชุดสองตัวบน ชุดสามตัวโต๊ด ชุดสามตัวตรงนะครับของงวดวันที่สองพฤษภาที่จะถึงนี้นะครับ จากการนำเสนอไปในคลิปก่อนนะครับ ในชุดเด่นสองตัวบนและ สามตัวโต๊ดนะครับ สำหรับชุดสองตัวบนนะครับ ผมจะมาเน้นนะครับ ให้มันแคบลงนะครับสำหรับชุดสองตัวบนนะครับ ก็ยังยืนยันว่า สูตรที่ผมมานำเสนอนี้สูตรนี้นะครับ ซึ่งเป็นครั้งแรกของงวดนี้นะครับ โดยหนึ่ง สอง สามนะครับจะต้องติดอยู่ที่สิบหน่วย ท้ายสองตัวบนอย่างน้อยหนึ่งตัวนะครับ นะ คิดว่าในเลขสามตัวนี้เป็นเลขดับนะครับอย่าตัดทิ้งนะครับผมมั่นใจว่าสูตรนี้จะต้องเดินดีนะครับ เพราะก่อนหน้าที่จะมานำเสนอนี้นะครับผมคัดออกมาแล้วมันเดินดีมาต่อเนื่องนะครับ ก็เลยมั่นใจว่างวดนี้ผมจะมานำเสนอ มันจะต้องติดอยู่อย่างน้อยหนึ่งตัวนะครับ ดังนั้นหนึ่ง สอง สามนะครับ จะอยู่ที่สิบหน่วยอย่างน้อยหนึ่งตัวนะครับ ไม่ปักหลักนะครับ หากจะเล่นชุดสองตัวนะครับ ก็ต้องเล่นทั้ง หลักสิบหลักหน่วยหรือกลับตัวด้วยนะครับ ในชุดที่ผมเน้นนะครับเน้นมากสุดก็คือ ชุดที่เป็นเลขแปดนะครับ เดี๋ยวผมกลับตัวให้เรียบร้อยนะครับแปด หนึ่ง หนึ่ง แปด แปด สอง สอง แปด แปด สาม สาม แปดนะครับ ชุดรอลงมาก็คือ เก้า หนึ่ง หนึ่ง เก้า สอง เก้า เก้า สอง สาม เก้า เก้า สามนะครับ และมีชุด ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ สอง ศูนย์ ศูนย์ สอง สาม ศูนย์ ศูนย์ สามนะครับ แต่ในกลุ่มนี้นะครับผมให้โอกาสมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ดังนั้นงวดนี้ผมเน้นอยู่ที่ สองแถวนี้นะครับก็ลองเอาไปพิจารณาดูนะครับ สำหรับในชุดสอง สามแถวล่างนี้นะครับ เป็นชุด ถือว่าเป็นชุดกันนะครับ หากจะมาได้ผมให้น้ำหนักอยู่ที่หนึ่งหกหกหนึ่งครับ หกสองสองหกนะครับ สามหกหกสามนะครับจะอยู่ใน ในแค่สองแถวนี้นะครับ ดังนั้นคิดว่างวดนี้นะครับที่ผมเน้นให้นี้จะไม่ผิดนะครับ ก็ลองเลือกเอาดูระหว่างแปดกับเก้าคิดว่าตัวไหนจะมานะครับ เพราะว่าแปดกับเก้าควรจะมาอย่างน้อยหนึ่งตัวผมให้น้ำหนักอยู่ที่เลขแปดนะครับ เลขแปดนี้ ก็อยู่ใน สูตรดับของหลายท่านนะครับก็อย่าตัดทิ้งนะครับมีโอกาสมาได้นะครับ ระหว่างเก้ากับศูนย์นะครับก็มาได้นะครับ แต่ให้น้ำหนักที่เก้ามามากกว่าเลขศูนย์นะครับ ความเป็นไปได้นะครับ ดังนั้นงวดนี้นะครับคิดว่าสองตัว บนท้ายที่หนึ่งนะครับจะอยู่ภายในวงกลมที่ผม เน้นให้นี้แค่นั้น ก็ลองไปพิจารณาดูนะครับ หากตรงกับเลขดับนะครับก็อย่าตัดทิ้งนะครับ ก็มีโอกาสที่จะมาได้นะครับ หนึ่ง สอง สามจะต้องติดอยู่ที่สิบหน่วยอย่างน้อยหนึ่งตัวนะครับ เด่นจากสูตรนะครับชุดสามตัวโต๊ดนะครับ วันนี้ผมไม่ได้เอาสูตรมานะครับมานำเสนอให้ได้เห็นว่า ตัวเลขที่ผมคิดออกมาวางตรงนี้มาอย่างไงนะครับเพราะว่ามันมาจากหลายแหล่งนะครับ ซึ่งมันยากต่อการที่จะมานำเสนอนะครับ แต่ประมวลแล้วมันมีอยู่หกสูตรนะครับ ผมจะมาวางแค่ตัวผลของการคำนวณแค่นั้นเองนะครับ แต่วิธีคิดนี้เอาไว้งวดต่อไปผมจะนำมา เสนอแต่ละสูตรนะครับ หากว่างวดนี้เป็นงวดที่มันเดินได้ดีนะครับไม่มีผิดนะครับผมก็จะเลือก สูตรที่เดินดีออกมานำเสนอนะครับภายในหกสูตรที่ผมจับออกมาเป็นครั้งนี้นะครับ ก็จะแบ่งเป็นสองกลุ่มนะครับ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ในกลุ่มนี้จะมาแค่ หนึ่งถึงสอง ตัวจะไม่ครบสามตัวในท้ายรางวัลที่หนึ่งนะครับ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าในกลุ่มนี้นะครับจะมาแค่หนึ่งตัวถึงสองตัวจะไม่ครบ สามตัวในท้ายรางวัลที่หนึ่งนะครับ อันนี้คือกฎเกณฑ์นะครับเวลาจะจับชุดนะครับก็ต้องมามองตรงนี้นะครับถ้าหากท่าน จับชุดแล้วมันอยู่ในกลุ่มเดียวกันทั้งสามตัวก็ถือว่ามีโอกาสที่จะมาน้อยมากนะครับความเป็นไปได้มีน้อยนะครับ หากจะแบ่งเป็นสามกลุ่มกลุ่มมาละหนึ่งตัวก็คือศูนย์ หนึ่ง สองนะครับมีโอกาสที่จะมา หนึ่งตัวนะครับ สาม สี่ ห้ามีโอกาสที่จะมาหนึ่งตัวนะครับ หก เจ็ด แปด เก้าในสี่ตัวนี้จะต้องมีแน่หนึ่งอย่างน้อยหนึ่งตัวนะครับอยู่ในกลุ่มนี้นะครับ ไม่ตัวใดตัวหนึ่งจะต้องมีติดนะครับในงวดนี้นะครับ โอกาสที่สองกลุ่มนี้จะมาด้วยกันครบสามตัวเป็นไปได้น้อยนะครับไม่ต้องมี กลุ่มนี้ติดอยู่อย่างน้อยหนึ่งตัวนะครับ หลักร้อยนะครับเดินดีต่อเนื่องไม่พลาดนะครับ งวดนี้หลักร้อยก็ยังยืนยันว่าจะต้องอยู่ใน กลุ่มนี้นะครับซึ่งปกติมันจะมีแค่สี่ตัวถึงห้าตัวนะครับมากสุดก็ห้าตัวแต่งวดนี้มีถึงหกตัวนะครับ ดังนั้นงวดนี้นะครับ โอกาสพลาดนะครับมันก็มีน้อยนะครับเพราะว่าจำนวนตัวมันเพิ่มขึ้นนะครับ แต่ว่าเราจะนำไปเล่นเราต้องเล่นในวงกว้างขึ้นนะครับจำนวนชุดต้องมากขึ้น ดังนั้นเพื่อจะลดความ ลงทุนเยอะนะครับเราต้องหาตัวดับมาตัดออกนะครับท่านก็ลองพิจารณาดูนะครับ แต่ในกลุ่มนี้ก็มีโอกาสมาครบทั้งสามตัวนะครับถ้าหากหกมานะครับถ้าหากหกมานะครับ ในกลุ่มนี้จะครบสามตัวนะครับ ชุดสามตัวโต๊ดนะครับหก เจ็ด แปด เก้านะครับที่ผมบอกว่าจะต้องมีอย่างน้อยหนึ่งตัวผมให้น้ำหนักอยู่ที่เลขแปดมากสุดนะครับ งวดนี้เด่นที่แปดนะครับ หก เจ็ด เก้าเป็นตัวรองนะครับ ถ้าหากจะจับชุดนะครับ ถ้าหากมีกำลังเล่นนะครับก็ต้องจับทั้งหกทั้งเจ็ดทั้งเก้าด้วยนะครับแต่ผม จะมาเน้นแค่แปดตัวเดียวนะชุดสามตัวโต๊ดนี้นะครับ ก็จะมีสอง แปด หนึ่ง สาม แปด หนึ่ง สี่ แปด หนึ่ง ห้า แปด หนึ่งนะครับ สอง แปด สาม สอง แปด สี่ สอง แปด ห้า สาม แปด สี่ สาม แปด ห้า ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ แปด สอง ศูนย์ แปด สามนะครับ ในชุดสามตัวโต๊ดนี้นะครับ ก็จะมีหลักร้อยอยู่นี่ ถือว่าเป็นตรงโต๊ดได้เหมือนกันนะครับในชุดนี้นะครับ ถ้าหากเลขแปดไม่มานะครับ ก็จะไม่หนีหกหนีเก้านะครับ ตัวบ๊วยสุดคือเจ็ดครับในกลุ่มนี้นะครับ ตัวรองไปก็คือเก้ากับหกนะครับ หากท่านไม่ เล่นเลขแปดท่านก็ดึงเลขหกมาแทนที่เลขแปดนะครับ หากจะเล่นเลขเก้าก็เอาเก้ามาแทนที่เลขแปดนะครับในกลุ่มนี้นะครับโอกาสที่ท่านจะถูกสามตัวต้นมีแน่นอนนะครับ หากจะจับเป็นชุดสามตัวตรงนะครับโดยยึดหลักร้อยนะครับ หลักร้อยในที่นี้นะครับมีหนึ่งมีสองมีสามมีสี่มีห้ามีหกนะครับ ผมจะให้น้ำหนักอยู่ที่เลขสองนะครับ แต่สองเป็น ตัวที่น่าจะมาหลักร้อยมากสุดนะครับ โดยผมจะยึดเลขสองนะครับจับเป็นชุดสามตัวตรงให้นะครับ นี่คือชุดสามตัวตรงนะครับ โดยผมจะให้แปด เป็นชุดเด่นสุดนะครับในงวดนี้นะครับคือสอง หนึ่ง แปด สอง แปด หนึ่ง สอง สาม แปด สอง แปด สามนะครับนี่คือชุดสามตัวตรงนะครับผมกลับหลักสิบให้เรียบร้อยนะครับ หนึ่ง แปด แปด หนึ่งนะครับ สาม แปด แปด สามนะครับ ตัวรองลงมาก็คือ สอง หนึ่ง เก้า สอง เก้า หนึ่ง สอง สาม เก้า สอง เก้า สามนะครับ อีกตัวหนึ่งถ้าหกมานะครับ สอง หนึ่ง หก สอง หก หนึ่ง สอง สาม หก สอง หก สามนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นนี่ที่ผมจับชุดออกมานี้นะครับ ในหลักร้อยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ผมดึงมาแค่เลขสองนะครับ บางสองมาที่หลักร้อยนะครับ ส่วนหลักสิบหน่วยนะครับเด่นหนึ่ง สอง สามนะครับก็จะมีหนึ่งนะครับมีสามนะครับโดยไม่มีสองไว้ที่หลักร้อยเออหลักสิบหน่วยนะครับ ดังนั้นชุดนี้ถ้าหากตรงกับท่านนะครับก็ยึดได้เลยครับมีโอกาสเป็นไปได้นะครับ ผมมั่นใจว่าเลข เลขแปดงวดนี้จะต้องมานะครับ เลขดับคงจะดับไม่อยู่นะครับอย่างน้อยเลขแปดต้องอยู่ที่สิบหน่วยนะครับแต่หากเลขแปดไม่มานะครับ ก็จะเป็นเลขเก้ากับเลขหกนะครับความเป็นไปได้ก็จะมีอยู่แค่สามตัวนี้นะครับ ก็ลองเอาไปพิจารณาดูนะครับในชุดสามตัวตรงนะครับ ถ้าหากท่านจะโต๊ดกันไปด้วยก็ดีนะครับ แต่หากจะเล่นชุดโต๊ดทั้งหมดนะครับก็ผมแนะนำให้เล่นในชุดนี้นะครับ ชุดนี้คือชุดแปดนะครับทั้งหมดนี้นะครับ หากมีกำลังเล่นนะครับก็เล่นตรงโต๊ด นะครับ สิบสองชุดนะครับสิบสองชุดนี้นะครับ ตรงโต๊ะสิบสองชุดนี้นะครับ กับสามตัวตรง สิบสองชุดนี้นะครับหากมีกำลังพอนะครับท่านก็ลองเล่นดูนะครับ ก็หาซื้อสลากไว้นะครับ คิดว่างวดนี้จะไม่พลาดนะครับ ตัวนี้คือสามตัวตรงโต๊ะนะครับ โดยเน้นที่เลขแปดนะครับ นี่คือชุดสามตัวตรงนะครับ มีทั้งแปดทั้งเก้าทั้งหกนะครับก็ลองเอาพิจารณาดูนะครับ ว่าท่านจะเล่นในกลุ่มนี้หรือกลุ่มนี้นะครับ แต่หากจะเล่น ในกลุ่มนี้นะครับแต่จะไม่เล่นเลขแปดจะเอาหกมาใส่หรือเอาเก้ามาใส่นะครับ ก็จะเป็นชุด สามตัวโต๊ด สิบสองชุดนะครับ แต่ถ้าหากจะเล่นแบบตรงโต๊ดในน้อยชุดนะครับก็ จะเป็นกลุ่มนี้โดยมีความเสี่ยงที่หลักร้อยคือเลขสองนะครับ แต่ตรงนี้ โอกาส ความเสี่ยงมันก็มีน้อยนะครับเพราะว่า มันจะมีครบทั้งหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกนะครับอยู่ในกลุ่มนี้นะครับ หลักร้อยจะอยู่ในกลุ่มโต๊ดนี้นะครับความเป็นไปได้กรณีเลขแปดมานะครับ ก็ลองเอาพิจารณาดูนะครับสำหรับงวดนี้สำหรับเด่นบนนะครับผมจะสรุปให้เพียงแค่นี้นะครับ ชุดสามตัวตรงนะครับ ก็จะมีอยู่สิบสองชุดนี้นะครับ โดยเด่นสุดคือเลขแปดนะครับงวดนี้จะต้องติดอยู่น้อยที่สิบหน่วยนะครับรองมาคือเลขเก้า และเลขหกนะครับ แต่หากจะเล่น มั่นใจเลขแปดตามผมแล้ว กลุ่มชุดสามตัวตรงโต๊ดในนี้นะครับก็เป็นไปได้นะครับ ที่จะอยู่นะครับที่จะมาสิบสองชุดนี้นะครับหากมีกำลังพอนะครับ สำหรับในชุดสองตัวบนนะครับ ก็จะเน้นอยู่ที่เลขแปดนะครับ เน้นที่เลขแปดลองเลขเก้านะครับ กันเลขหกไว้นะครับ จะอยู่ในกลุ่มนี้นะครับก็คิดว่าหนึ่ง สอง สามจะต้องติดอย่างน้อยหนึ่งตัวนะครับในสิบหน่วยนะครับ หากท่านเห็นต่างจากผมก็ลองเอาหา ตัวเลขอื่นมาเสียบนะครับถ้าคิดว่าแปดหรือเก้าหรือหกไม่มานะครับท่านก็ลองมาพิจารณาอยู่ที่ สี่หรือห้าหรือเจ็ดนะครับ ในหกแถวนี้นะครับหาก แปดหากเก้าหากหกไม่มานะครับในสิบหน่วยก็จะเป็นสี่หรือห้าหรือเจ็ดนะครับ แต่หนึ่ง สอง สามนี่จะต้องติดอย่างน้อยหนึ่งตัวแน่นอนนะครับ ผมมั่นใจอย่างนั้นนะครับว่าสูตรจะต้องเดินต่อนะครับไม่มีผิดนะครับ ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับเอาไว้พิจารณาดูนะครับ สำหรับชุดสามตัว บนสองตัวบนนะครับ สามตัวตรงนะครับ ก็หวังใจว่างวดนี้ก็คงเป็นประโยชน์กับท่านที่เข้ามาติดตามนะครับสำหรับท่านที่เข้ามาใหม่ฝาก ความกรุณาช่วยกดติดตามผมด้วยนะครับ เพื่อผมลงในคลิปต่อไปงวดต่อไปนะครับท่านจะได้ เอาไปพิจารณานะครับซึ่งผมจะมานำเสนอสูตรนะครับใหม่ๆให้นะครับ สำหรับงวดนี้ผมไม่ได้ลงสูตรให้ดูว่า ผมคิดคำนวณมายังไงแต่เป็นงวดหน้านะครับไว้รอให้ผลของงวดนี้ผ่านไปก่อนนะครับ แล้วผมจะเอาสูตรที่เดินเข้าที่ผมมาคิดงวดนี้มานำเสนอให้ดูนะครับ ก็หวังใจว่างวดนี้ของท่านทุกคนคงโชคดีนะครับร่วมกันนะครับ ในวันที่สองพฤษภานี้นะครับ ทั้งสองตัวล่าง สองตัวบนและสามตัวตรงโต๊ดนะครับ พบกันใหม่ในงวดต่อไปครับสำหรับงวดนี้ขอให้โชคดีกันทุกคนครับ สวัสดีครับ